สนับสนุนโดย บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด AP Honda อุบัติเหตุเป็นศูนย์เริ่มต้นที่ตัวคุณ
สวัสดีครับ ผมโอบิ๊กบราเธอร์ครับ วันนี้ มาพบกับผมในช่วง Traffic Reality แต่วันนี้ผมไม่ได้มาปั่นนะ ผมตามกลุ่มรถบิ๊กไบค์กลุ่มหนึ่งมา เขามาทำอะไรกัน เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ผมว่าเป็นกิจกรรมที่ดี สำหรับผู้ที่ขี่บิ๊กไบค์และมอเตอร์ไซค์ต่างๆ มาเลี้ยงอาหารเด็กครับเนี่ยครับ น้องๆ
พอใจในสิ่งของที่ตนเองมีอยู่ ไม่ลักขโมย ไม่แย่งของ ไม่ทะเลาะกัน ขอบคุณค่ะ
ชื่อก๊อฟนะครับ
ครับผม
เป็น webmaster นะครับ หรือแอดมินนะครับ ของเว็บ Ducati Monster Club Thailand
อืม
นะครับ
แล้วกิจกรรมวันนี้ครับ
สำหรับกิจกรรมวันนี้คือก็เราเนื่องในโอกาสที่คลับครบ 2 ปี
2 ปีครับ
นะครับอายุของคลับครบรอบ 2 ปี เราก็เลยจัดกิจกรรมทำบุญขึ้นมาครับ
อืม
ก็มีการทั้งรวมเงินทำบุญแล้วก็ของบริจาค แล้วก็
อ่าฮะ
ขี่รถเนี่ย มอเตอร์ไซค์มาด้วยกันมาที่มูลนิธิชัยพฤกษ์วันนี้ครับ
แล้วผมอยากจะทราบว่าเวลาก่อนออกจากบ้านครับก็นี่รายการอุบัติเหตุก็อยากจะทราบว่าเวลาก่อนออกจากบ้านมีการเตรียมตัวออกมายังไงบ้างครับ
ได้ครับ ก็สำหรับรถบิ๊กไบค์นะครับ เวลาแน่นอนมันค่อนข้างความเร็วมันก็สูงเครื่องใหญ่นะมัน
อ่าฮะ
ก็ถ้าก่อนออกจากบ้านเนี่ยการเตรียมตัวก็เตรียมเรื่องของคนก่อนเป็นหลักนะครับ
อ่าคน
อย่างแรกเลยครับก็การก่อนถ้าพรุ่งนี้จะออกทริป
อ่าฮะ
วันนี้ก็ควรจะนอนให้เร็วๆหน่อย
พักผ่อนให้เพียงพอ
พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ แล้วก็ เพราะว่าพอเช้าปุ๊บเครื่องแต่งกายต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อกาด
อืมครับ
นะครับก็ควรจะต้องมีกันไหล่กันศอกให้เรียบร้อย 5จุด
อ่าครับ เป็นอุปกรณ์ safety นะครับ
ใช่ครับมีถุงมือหมวกกันน็อกรองเท้าที่เป็นรองเท้าของพวกไว้บูททัวริงอะไรเงี้ยครับ
โดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็เนี่ยมันก็จะเวลาเกิดอุบัติเหตุอะไรมันก็จะ safe ให้กับตัวคนขี่ระดับหนึ่งอืม
แล้วการขับขี่ในมาเป็นกลุ่มๆนี่เราใช้ความเร็วเยอะไหมครับพี่
ได้ครับ
ในกรุงเทพอะครับ
อืมถ้าในกรุงเทพจริงๆหรือต่างจังหวัดจริงๆก็ได้ครับถ้าเกิดมากันเป็นกลุ่มใหญ่เนี่ยจริงๆอย่างก๊อฟเองเป็นคนนำเนี่ยก็จะนำที่120 เป๊ะ
อ่า
นะครับ
120ครับ
ใช่ครับก็จะบอกทุกคนไว้เลยว่าหัวขบวนเนี่ย120นะ ซึ่งแน่นอนนะถ้ายิ่งรถเยอะเนี่ย หางขบวนมันก็จะโดนรถตัดไปตัดมามันก็จะความเร็วจะสูงขึ้น
อ่า
อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเป็นหัวขบวนก็จะอยู่120แล้วก็วิ่งพยายามรบกวนคนใช้รถอื่นๆให้น้อยที่สุดแล้วครับใช่ครับก็หลบซ้ายหลบขวาให้
น้อยที่สุด เพราะเมื่อกี้ผมเห็นครับพวกพี่เขาขับมาแบบโอ้โหปลอดภัยมากครับ
ห่างๆครับก็เพราะมันสำคัญคือแค่เรามาทำบุญไม่ได้แข่งกับใครเงี้ยครับเรา
เมื่อกี้พอดีผมขับรถถ่ายภาพเก็บภาพพวกพี่ๆอ่ะ
ครับ
เห็นชูสัญญาณมือสองนิ้วอะครับคืออะไรครับ
ใช่ โอเคก็จริงๆในการขับเป็นขบวนนะครับโดยเฉพาะถ้าขบวนใหญ่เนี่ย มันจะต้องเราต้องตกลงกันก่อนออกทริปว่า
อ่าฮะ
การใช้สัญลักษณ์มือต่างๆเนี่ยสัญญาณมือต่างๆที่จะทำให้ขบวนเนี่ยไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็ปลอดภัยนะครับอย่างถ้าชูสองนิ้วเนี่ยแปลว่าถนนข้างหน้าโล่งแล้ว ก็คือให้รถทุกคันเนี่ยเข้ามาอยู่ในเลนเดียวกันแล้วก็
อ๋อ
ตั้งเลนแบบเอ้ยตั้งรถแบบสลับฟันปลาก็คือ
อ๋อครับ
อยู่ในเลนเดียวกันแล้วสับรางกันนะครับเพื่อให้ขบวนเนี่ยมันย่นสั้นลง
แล้วสัญญาณมืออื่นๆมีอะไรบ้างครับที่พี่ใช้
มีครับ ถ้าเกิดเป็นชูนิ้วเดียว
ครับผม
นะครับ ถ้านิ้วเดียวเนี่ยก็คือให้แสดงว่าข้างหน้าเนี่ยรถเยอะ เราต้องการจะแทรกตรงกลางขบวนแล้วก็ชูนิ้วเดียวปุ๊บทุกคันก็จะรวมกันเป็นแถวเดียว
อืม เป็นแถวเดียว
เราก็จะแทรกไปได้เร็วขึ้น
อ๋อครับ
นะครับ หรือว่าอย่างตอนที่กำลังจะต้องชะลอรถ เราก็จะตบมือลง
อ่ะ อ่ะผมเห็นยกมืออย่างนี้ด้วยคือ
อันนั้นก็คือกรณีที่มันนี่คือกลับรถนะครับ
อ๋อกลับรถใช่ไหมครับ
กลับรถเราจะวนถ้ากลับขวาก็วนแล้วก็ไปทางขวา
อ๋อครับกลับซ้ายก็
ถ้ากลับซ้ายมันก็มีแล้วเราก็วนซ้ายมันก็เลี้ยวซ้าย
ครับวันนี้ช่วงของผมก็หมดเวลาลงแล้วผมกับพี่ก๊อฟต้องขอตัวลาไปทำกิจกรรมดีๆกับน้องๆข้างในก่อนครับ
ขับขี่ปลอดภัยโดย Honda นะครับกับผมพานุวัฒน์เที่ยงธรรมเจ้าที่ครูฝึกศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัยนะครับHonda กรุงเทพมหานครนะครับ ผมจะขอแนะนำในเรื่องของการขับขี่นะครับเมื่อเวลาที่เราออกทริปกันนะครับเป็นกลุ่มนะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยนะครับว่าเราจะมี การขับขี่ยังไงที่ทำให้เกิดความปลอดภัย โดยเรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องของเมื่อเวลาที่เรามีการขับขี่เป็นกลุ่มนะครับค่อนข้างจะใหญ่เนี่ยต้องมีสัญญาณรวมก็คือเขาเรียกว่าสัญญาณมือนะครับสัญญาณมือจะมีสัญญาณการให้สัญญาณโดยผู้นำ1คน นะครับ1คนนะครับโดยจะให้มีความเข้าใจที่ตรงกันนะครับ อย่างเช่นว่านะครับกรณีที่มีการสตาร์ทเครื่องนะครับก็จะทำเป็นสัญลักษณ์นะครับชี้นิ้วขึ้นมานะครับก็คือให้ทุกคันสตาร์ทเครื่องนะครับหรือกรณีที่มีการดับเครื่องนะครับก็จะมีให้การให้สัญญาณนะครับเป็นการยกมือขึ้นมากากบาท ลักษณะอย่างนี้ นะครับลักษณะ ถ้าให้มีการจอดก็จะมีการกางมือขึ้นนะครับลักษณะนี้กางมือขึ้นนะครับหรือถ้าให้ชะลอความเร็วก็จะมีสัญญาณให้ลักษณะอย่างนี้นะครับสำหรับลักษณะของการขี่ออกทริปเป็นกลุ่มนะครับถ้าเกินกว่านะครับไม่ว่าจะเป็น2คันหรือ3คันหรือจะเป็น10คันขึ้นไปเนี่ยนะครับควรจะมีการทิ้งระยะห่างจากคันข้างหน้าเนี่ยนะครับประมาณ10เมตรนะครับประมาณ10เมตรโดยในลักษณะของการขับขี่นะครับไม่ควรที่จะขี่ตามกันเป็นแถวตอน ต้องมีการขี่เยื้องนะครับเป็นลักษณะสลับฟันปลานะครับเพื่อป้องกันเรื่องของอุบัติเหตุในกรณีที่คันหน้ามีเหตุฉุกเฉินให้ต้องเบรกหรือต้องหักหลบนะครับคนที่ขับมาข้างหลังจะได้นะครับหักเลี้ยวหลบได้ทัน นะครับรวมถึงเมื่อมีการขับขี่เป็นกลุ่มแล้วนะครับต้องมีผู้หนึ่งนะครับที่ เป็นหัวหน้ากลุ่มนะครับที่คอยเรียกว่า จำกัดความเร็วในบางกรณี นะครับที่มีการขับขี่ในเข้าไปในแหล่งชุมชน นะครับซึ่งเหล่านี้นะครับก็ต้องมีการฝึกซ้อมแล้วก็ต้องมีการ ตะเตรียมกันก่อนที่จะมีการเดินทางนะครับเพื่อความปลอดภัยของ ทุกคนนะครับที่ไปออกทริปกันนะครับรวมถึงปลอดภัยกับผู้ใช้รถใช้ถนนกับเราด้วยนะครับสำหรับการแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยในการขับขี่ก็มีเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
มาช่วยกันลด อุบัติเหตุ อุบัติเหตุ มาช่วยกันลดอุบัติเหตุ อุบัติเหตุ To be over. Show, show, show.